สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับสิทธินันท์มณีทองครับจากช่อง NJ Story ครับทุกท่านครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็แสดงว่าท่านได้ผ่านกฎการเป็น partner กับ YouTube แล้ว อย่างแรกเลยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้ครับก็จะมาอัปเดตวิธีการกรอกข้อมูลนะครับสำหรับท่านที่ผ่านกฎนะฮะไม่ว่าจะเป็น สี่พัน Subscribe ไม่ใช่สิ หนึ่งพัน Subscribe สี่พัน ชั่วโมง หรือแม้กระทั่งล่าสุดนี้ก็คือมียอดวิวจาก YouTube Short สิบ ล้านวิวภายใน เก้าสิบ วันนะครับ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะทุกคน และนี่จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่าการกรอกข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆนะทุกคน ซึ่งผมมีมีคนถามเข้ามาเยอะ ซึ่งผมก็เพิ่งเห็นว่าเออมันเปลี่ยนไปจากที่ผมเคยกรอกตอนที่ผมผ่านนะครับ เมื่อปีก่อนๆนะทุกคน โอเค ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ มาครับทุกคนมาดูกันดีกว่าครับ เมื่อเราผ่านกฎนะครับ อ่า ถ้าเป็นของเก่าเนาะก็คือ หนึ่งพัน Subscribe สี่พัน ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ของใหม่ก็จะมีในส่วนของยอดวิวจากเอ่อ YouTube Short นะครับ ก็จะเป็น สิบ ล้านวิวภายในเท่าไหร่ เก้าสิบ วันนะทุกคน อ่ะ เมื่อมาเปิดที่หน้านี้นะครับ เข้าไปที่หลังบ้านหรือว่า YouTube Creator Studio นะครับ ก็ไปกดที่ปุ่มการสร้างรายได้นะครับ และเขาก็จะบอกว่าเข้าร่วมได้เลย แล้วก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลยทุกคน คลิกเลยครับผม เราต้องบอกทุกคนก่อนนะ ถ้าเกิดผ่านแล้วก็รีบไปคลิกคลิกกันนะฮะ ทุกยอดวิวคือเงินนะครับ คลิกเลย คลิกเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเปิดขั้นตอนการสร้างรายได้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดเริ่มต้นได้เลยครับ อ่านข้อกำหนดของโปรแกรม partner เนี่ยครับ เขาก็จะมีให้เราอ่าน ก็ค่อยๆอ่านนะ ผมรู้ว่าทุกคนตื่นเต้นนะครับ ค่อยๆอ่านนะฮะ ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ต้องอายุ สิบแปด ขึ้นไปด้วยนะ อ่า อ่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พออ่านจนจบก็ติ๊กว่าฉันยอมรับนะครับ อ่า อัปเดตข้อมูลอีเมลด้วยนะครับ ติ๊กเลยแล้วก็กดยอมรับข้อเสนอได้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็กดอันนี้ด้วยนะ ยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรม partner นะครับ ติ๊กให้หมดนะทุกคนทั้งหมดเลย ถ้าติ๊กได้ติ๊กหมดเลยนะ ปึ๊บ ต่อมาครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองครับ ขั้นที่สองเนี่ยสำคัญนะทุกคน ค่อยๆฟังไปนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีคนติดขั้นที่สองเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้นได้เลยครับ ปุ๊บไปเลย กดเรียบร้อยเสร็จเขาก็จะถามเรานะครับ เป็นหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมาใช่ไหม ให้เราเลือกครับว่ามีบัญชี AdSense อยู่แล้วหรือไม่นะครับ แล้วก็เอ่อไม่มี อ่า ไม่ ฉันไม่มีนะครับ หรือว่าไม่รู้นะครับ ทีนี้ถามว่ามันต่างกันยังไงนะ ก็คือ AdSense เนี่ยสามารถมีได้หนึ่งคนนะฮะ หนึ่งคนคือเอ่อคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยหนึ่งคน หนึ่งบัตรประชาชนเนี่ยหนึ่งชื่อเนี่ยมี AdSense ได้แค่อันเดียว แต่มีช่อง YouTube ได้หลายช่อง อ่ะ ฟังให้ดีนะ ส่วนถ้าเกิดมีอยู่แล้วเราไปเปิดนะครับ มันจะเกิดการซ้ำซ้อนและเราจะติดปัญหาในช่องนี้นะฮะ ว่าเราไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่แล้วก็อย่าไปเปิดซ้ำจากลิงก์นี้นะ ให้เอาที่มีอยู่นะครับ ก็ติ๊กว่ามีอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติยังไม่มีเป็นครั้งแรก เราก็เลือกข้อที่สองได้เลย แต่ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็ฉันไม่ทราบอ่ะอะไรอย่างนี้นะอ่ะเบื้องต้นนะ ผมมโนว่าทุกคนเนี่ยยังไม่มี AdSense เป็นมือใหม่เพิ่งผ่านกฎนะฮะ เราก็เลือกไปเลยครับ ฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่เปิดใช้งานอยู่นะทุกคน แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ กดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกบัญชีว่าจะใช้เอ่อ AdSense ที่จะเปิดใหม่จากบัญชีช่องหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นตรงนี้จะเป็นเอ่ออีเมล Gmail ของช่องเนาะ หรือถ้าสมมุติเราไม่อยากใช้ Gmail นี้เราเปลี่ยนได้นะครับ เอา Gmail อื่นเป็น AdSense เพื่อรับเงินก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาทุกคนจะเจอ pop up นี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเช็คก่อนว่า Gmail ถูกไหมเอ่อถ้า Gmail นี้ถูกต้องก็โอเค ถ้าไม่ถูกก็ไปใช้บัญชีอื่นนะครับ และสังเกตเว็บไซต์ของคุณนะครับ ดูว่า ยู อาร์ แอล ของเราขึ้นที่ช่องนี้ไหม ถ้าขึ้นก็แสดงว่าถูก ถ้าไม่ขึ้นปิดแล้วเปิดใหม่ แล้วก็ไปกดสมัครใหม่นะครับ อ่าใช้ประโยชน์จาก AdSense ให้คุ้มค่า ใช่ ติ๊กไปเลยนะครับ เลือกประเทศนะครับ เลือกประเทศตรงนี้ก็เป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ติ๊กใช่ฉันได้อ่านนะครับ แล้วก็กดสร้างบัญชีครับ พอมันสร้างบัญชีเสร็จก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดาในกรณีที่เราเป็นบุคคลธรรมดาเนาะ ไม่ได้เป็นบริษัทนะครับ ชื่อ ชื่อ ฟังให้ดี ฟังให้ดี ใส่ชื่อนามสกุลของเราตามบัตรประชาชน ตามบัตรประชาชน ใส่เป็นภาษาอังกฤษไปเลย อย่าเอาชื่อช่องมาใส่นะทุกคน เพราะว่าเวลายืนยันตัวตนยุ่งยากเหลือเกินนะ ชื่อนามสกุลนะครับ ตามบัตรประชาชน ถ้าสมมติไม่รู้ก็หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วก็กรอกครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษอะกรอกตามนั้นได้เลยนะครับ ส่วนที่อยู่นะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติท่านกรอกเป็นภาษาไทยได้ก็กรอกไปเลย ถ้าสมมุติกรอกไม่ได้ก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ผมเคยมีนักเรียนบางคนที่กรอกเป็นภาษาไทยได้ก็แปลกๆอยู่ แต่เบื้องต้นกรอกเป็นภาษาอังกฤษเลยครับ แล้วก็ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะ เฉพาะตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็แขวง เอ่อ ชานเมืองคืออะไร ชานเมืองเนี่ยคือตำบล ถ้าเป็นกรุงเทพก็แขวงนะครับ ส่วนเมืองก็คืออำเภอนะครับ อำเภอหรือเขตนะ และจังหวัดเนี่ยเขาเป็นภาษาไทยให้เราเลือกก็เลือกได้เลย แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์นะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์มือถือของเรานั่นเอง แล้วกดส่งครับผม ส่งเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ย โดยปกติจะรออยู่กันประมาณหนึ่งคืนนะครับ เร็วสุดก็ประมาณเจ็ดชั่วโมง หกชั่วโมง แล้วแต่บางคนก็เร็วมากเลย ชั่วโมงเดียว บางคนก็กดปุ๊บเสร็จสมบูรณ์เลย แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ เอ่อ สองชั่วโมงถึงหนึ่งคืนนะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะว่ามันนานจังนะครับ เมื่อขั้นสองเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าสู่ขั้นที่สามอัตโนมัตินะครับ ก็คือรับการตรวจสอบช่องนะ ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ขั้นตอนนี้บางคนก็หนึ่งคืน บางคนก็สองคืน บางคนที่นานที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยก็สามสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งเดือนไปแล้วมันยังไม่เสร็จนะครับ รบกวนนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับ ทุกคนอย่าปล่อยทิ้งไว้หลายๆเดือนนะ บางคนผ่านมาสามเดือนยังไม่เสร็จมาติดต่อผม อ้าว พลาดไปแล้ว ผมก็เลยต้องเข้าไปช่วยนะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับผม จากนั้นครับเมื่อมันผ่านข้อที่สามแล้วนะทุกคนพอเราเราเข้าไปที่หลังบ้าน YouTube ครับ ครั้งแรกเลยนะ มันจะขึ้นแบบนี้เลย ยินดีด้วย เอาตบมือ คุณได้เป็น partner YouTube แล้วนะครับอ่าเจอหน้านี้ก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยครับ เขาก็จะพามาสู่หน้าการสร้างรายได้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำรีบทำให้เร็วที่สุด เปิดใช้โฆษณาจ้า กดเรียบร้อยนะครับ กดเรียบร้อยเขาก็เลือกประเภทของโฆษณาใช่ไหมโฆษณา display นี่เขาบังคับอยู่แล้ว ก็เลือกให้หมดเลยครับ ทับซ้อนซ้อนทับก๊าซผู้สนับสนุนวิดีโอแบบข้ามได้ โฆษณาแบบข้ามไม่ได้นะครับ แล้วก็อันที่สองเลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะเป็น pop-up แบบนี้นะ ก็โฆษณาระหว่างระหว่างวิดีโอนะครับแปดนาทีขึ้นไปอาจจะมีโฆษณากลางขึ้นมานะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับพอกดถัดไปตรงนี้นะครับ ก็จะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมา เลือกอันที่หนึ่งเลยครับ เลือกอันที่หนึ่งเลย อันที่หนึ่งอันนี้นะ มันจะเปิดให้อัตโนมัตินะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีร้อยคลิป แล้วคุณไม่กดอันนี้นะ แล้วคุณไปเลือกวิดีโอเองนะครับ คุณต้องไปนั่งเปิดทีหลังอะทีละคลิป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  เสียเวลาครับ เปิดให้หมดเลยทุกคน กดอันแรกนะทุกคน วิดีโอที่มีอยู่ทั้งหมดของฉันนะ ก็คือการเปิดโฆษณาเปิดรายได้ให้กับคลิปทุกคลิปนั่นเอง แล้วก็กดสร้างรายได้จากวิดีโอทั้งหมดเลยครับไปต่อเลย อ่า เรียบร้อยแล้ว ทุกคลิปของเรานะครับ เห็นไหม เขียวขจี นี่สร้างรายได้ได้หมดเลย ถ้าอันไหนมันไม่เขียวก็ไปกด กดตรงเนี้ย แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเช็คให้แล้วก็เปิดให้เรานะทุกคน อ่ะ ต่อกันนะครับ อันนี้คือจบแล้วนะ ในส่วนของใน YouTube Creator Studio นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อมานะครับ อันนี้ทำได้เลยนะ ทำได้เลยนะครับ ก็คือเข้าที่ AdSense นะครับ AdSense ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้นะ ไปเข้า AdSense ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดเซนส์ หรือพิมพ์ใน Google Chrome ว่า AdSense น่ะ อ่า AdSense แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะ จะเจอหน้าต่างแรก หน้าต่างหน้าตาจะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ เออ ใครไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องตกใจ แต่สิ่งที่อยากให้สังเกตคือตรงนี้นะครับ เอ่อ สำคัญเขาจะแจ้งเตือนตลอดคนที่ผ่านแล้วก็แจ้งนะโปรดตรวจสอบการกรอกข้อมูลภาษีเพิ่มเติม Creator Partner ทุกรายต้องส่งข้อมูลภาษี ให้เรากดปุ่มนี้ครับ จัดการข้อมูลภาษีปุ่มนี้นะ เห็นไหมปึ๊บปุ่มนี้นะ จัดการข้อมูลภาษี กดได้เลยครับ กดไปเรียบร้อยก็เจอหน้าต่างแบบนี้ อันนี้มันอัปเดตใหม่ แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้นะทุกคน แต่ก่อนไม่มีกรอกภาษีข้อมูลของไทยนะ เออ เพราะฉะนั้นปีนี้อัปเดตแล้ว คลิปนี้ก็อัปเดตให้ฟังนะครับ อ่ะ เพิ่มข้อมูลภาษีจ้า กดอันแรกเลยข้อมูลภาษีของไทยนะครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้เลือกส่วนตัวแล้วก็ใส่เลขประจำตัวประชาชนนะครับ ตามบัตรประชาชนเอาเลขนั้นมากรอกได้เลยนะ ไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องอะไรกรอกต่อกันเลย สิบสาม หมาย สิบสามหลักนะครับ แล้วกดส่งได้เลยครับ กดส่งเรียบร้อยก็ยอมรับครับ เอ๊ผ่านแล้ว ยังไม่จบนะทุกคนดูเหมือนง่ายใช่ไหมอ่ะอันที่สองครับ ข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับทำไมต้องกรอกข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกา เพราะว่านะครับถ้าเราไม่กรอกเราจะโดนหักรายได้ของเรานะครับ ที่ได้จาก YouTube อยู่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทุกคน เอ อ แต่ถ้าเรากรอกนะ มันจะลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไปกรอกซะจะได้ถูกลดหย่อนภาษีหน่อยนะครับ อ้าว เพิ่มข้อมูลได้เลยครับ เพิ่มข้อมูลภาษี เขาก็จะแจ้งเตือนเราว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็เอ่อ ต้อง ต้องรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี้ยนะครับ เราก็อ่านแล้วก็เริ่มกรอกแบบฟอร์มได้เลยทุกคน สิบห้า นาทีเอง ปึ๊บ กรอกเรียบร้อย กดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกา อันแรกที่เราติ๊กนะครับ ถ้าสมมติเราเป็นบุคคลธรรมดาก็ติ๊กบุคคลธรรมดาเนาะ ถ้าเป็นนิติบุคคลก็ติ๊กนิติบุคคล แต่เบื้องต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลธรรมดานะ ติ๊กเลยครับ แล้วกดถัดไป พอกดถัดไปอันนี้สำคัญเขาจะถามว่าคุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนับของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ เราเป็นคนไทยครับ และเราไม่ได้พำนับหรือว่าอยู่อาศัยที่อเมริกาถูกไหม เราก็ตอบว่าไม่จ้า แล้วกดถัดไปได้เลยครับ กดถัดไปเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะให้เราเลือกประเภทแบบฟอร์มภาษี ดับเบิลยู แปด นะ สิ่งที่เราต้องเลือกคืออันแรกนะครับ หรือมันจะ ถ้ามันไม่อยู่อันแรกนะ คุณสังเกตนี้แล้วกัน ชื่อมันนะ ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น นะครับ แล้วอ่านนะก็คือใช้กับบุคคลที่ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันนะครับ และอ้างสิทธิ์รับประโยชน์จากสนธิสัญญาภาษี ข้อนี้อ่านดีๆนะ แล้วถ้าสมมุติมันไม่ได้อยู่บรรทัดแรกนะ ก็คือ ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น แล้วก็เราไม่ได้อยู่อเมริกัน ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันนะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลย แล้วก็กดเริ่มกรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น อ่ะ กดเข้าไปครับ ชื่อบุคคลธรรมดาตามบัตรประชาชนเลยครับผม ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อ ดี บี เอ อันนี้ไม่บังคับก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ภูมิประเทศนะครับ เป็นพลเมืองของประเทศอะไรก็กรอกไปเลยครับ ประเทศไทยนะครับ ทินต่างประเทศใช้อะไรทินนี่คืออะไร ก็เลขประจำตัวประชาชนของเรากรอกได้เลยจ้า ต้องกรอกนะ ไม่กรอกเขาจะบังคับให้กรอกนะครับ ส่วน ที ไอ เอ็น ไอ เอ็น เอส เอส เอ็น ของสหรัฐ อันนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ อันนี้ไม่ต้องกรอกนะ กดถัดไปได้เลยครับ กดถัดไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือที่อยู่พำนับนะทุกคน วิธีการนะครับ คำแนะนำจากผมนะครับ ให้กรอกตามบัตรประชาชนไปก่อนนะ อ่ะ เบื้องต้นก็ประเทศไทยใช่ไหม อ่ะ ที่อยู่อะไรอ่ะ เลขที่จุดอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ที่อยู่อันนี้ไม่บังคับ ก็กรอกกรอกได้ อ่ะ จริงๆอ่ะ มันเป็นบรรทัดหนึ่งกับบรรทัดสองไง บรรทัดหนึ่งถ้ามันพอแล้วก็จบ บรรทัดสองก็ไม่ต้องกรอก อ่า แต่ถ้าสมมุติบรรทัดหนึ่งไม่พอจะอธิบายเพิ่มเติมก็กดบรรทัดสองได้นะครับ แต่เบื้องต้นตามบัตรประชาชนไปก่อนนะ ชานเมืองก็คือเข เอ่อ อะไรนะ ตำบลหรือแขวง อ่า ตำบลแขวง เมืองก็คือเขตหรือ หรืออำเภอนะครับ เขตหรืออำเภอ จังหวัดก็เลือกได้เลยครับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ก็กรอกเข้าไปให้เรียบร้อย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สังเกตที่อยู่จัดส่งนะครับ เป็นที่อยู่เดียวกับถาวรหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้อยู่ตามบัตรประชาชนนะ เราก็ไม่ต้องติ๊ก ถ้าเราอยู่ตามบัตรประชาชน เราก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติเราไม่ได้อยู่ตามบัตรประชาชน เขาจะมีให้เรากรอกด้านล่างนะ จากข้างบนเนี้ยเลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ เราก็ไปกรอกที่อยู่ที่เราอยากให้เขาส่งเอกสารให้เราได้เลยนะครับ ก็กรอกให้มันตามที่เราต้องการนะฮะ อ่ะ ประเทศไทยเนาะ ที่อยู่บรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สองไม่บังคับเนาะ แล้วก็ชานเมืองก็คือ เอ่ ตำบลหรือว่าแขวงเนาะแล้วก็เมืองก็คือเขตหรืออำเภอจังหวัดที่เราต้องการให้เขาส่งเอกสารรหัสไปรษณีย์นะแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ อ่า ต่อมาสนธิสัญญาภาษีนะทุกคนตอนนี้เขาจะถามว่าคุณอ้างสิทธิ์ในการหักภาษีนะที่จ่ายอัตราที่น้อยลงหรือไม่นะทุกคนใช่ครับเราต้องการลดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเหลืออยู่แค่ ศูนย์กับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็ติ๊กนี้ครับผู้พำนับของประเทศภูมิภาคที่อ้างสิทธิ์สนธิสัญญาสหรัฐอเมริกาติ๊กได้เลยครับก็เป็นประเทศไทยนะครับอ่าถ้าประเทศไหนไม่มีก็จะไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อนนะแต่ประเทศไทยมีสิทธิ์ลดหย่อนนะทุกคนกดเรียบร้อยเสร็จเขาก็จะมีด้านล่างต่อเข้ามานะครับเราก็เลือกได้เลยครับบทบัญญัติข้อเจ็ดวรรคหนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะให้เรียบร้อยว่าเราในฐานะที่มีฐานะพลเมืองผู้เสียภาษีในประเทศ อื่นที่ไม่ใช่อเมริกาหรอพูดง่ายๆนะครับส่วนอันที่สองก็บทบัญญัติสิบสองวรรค สอง เอ นะครับลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแล้วนะครับแล้วก็ติ๊กให้หมดติ๊ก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 ให้หมดทุกอันนะทุกคนเนี่ยเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ติ๊กให้หมดสิบสองวรรค สอง เอ เนี่ยติ๊กให้หมดนะเห็นว่าติ๊กฟ้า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 อ่ะติ๊กให้หมดนะครับแล้วก็ไปต่อได้นะครับในข้อที่สี่เนี่ยเขาก็จะให้เราเอ่อยืนยันว่าได้ตรวจสอบเอกสารก็ติ๊กให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับพอกดถัดไปเขาจะให้เราเซ็นชื่อนะครับอ่าเราก็เลือกเลยว่าใช่ฉันคือบุคคลที่มีชื่อในส่วนของข้อมูลประจำตัวที่ลงนามนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับชื่อของเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนนะทุกคนมันเหมือนกันลายเซ็นน่ะถ้าเป็นกระดาษแล้วก็เอาปากกามาเซ็นใช่ไหมอันนี้มันเป็นให้พิมพ์ไงก็พิมพ์ชื่อเราเข้าไปนะครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับปึ๊บ กดถัดไปเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้เขาจะถามว่าบุคคลธรรมดาที่ระบุในส่วนของข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ ได้ดำเนินกิจกรรมหรือบริการสำหรับ Google ในสหรัฐอเมริกาหรือไม่คุณทำคลิปในอเมริกาหรือไม่ทำงานในอเมริกาหรือไม่ตอบเลยครับไม่ครับอยู่ประเทศไทยครับแล้วก็รับรองว่าอ่าบริการที่มีต่อ Google อันนี้อยู่นอกสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะเห็นไหมทุกคนเพราะว่าถ้าทำงานที่อเมริกาก็ต้องเสียภาษีให้อเมริกาครับ ง่ายๆเราไม่ได้อยู่อเมริกาเราอยู่ไทยเนาะก็กดไม่นะไม่นะย้ำอีกครั้งนะกดไม่นะครับหนังสือรับรองการเปลี่ยนสถานะก็ติ๊กตรงนี้ครับฉันระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์การชำระเงินใหม่หรือที่มีอยู่ซึ่งยังไม่เคยได้รับการชำระเงินมาก่อนนะครับก็สำหรับมือใหม่ก็ต้องกรอกอันนี้นะส่วนถ้าเกิดใครเคยกรอกเอ่อข้อมูลบัตรประชาชนเนี้ยที่อื่นมาแล้วของ AdSense นะก็อาจจะต้องไปกรอกที่ข้อนี้นะครับแต่เบื้องต้นสำหรับมือใหม่ทุกคนกรอกอันนี้ได้เลยแล้วกดถัดไปครับ พอกดถัดไปตรงนี้เขาถามว่ารับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ไหมก็อันนี้ดีที่สุดครับอย่าไปรับเป็นจดหมายเลยเสียเวลาเปลืองแล้วก็ทำให้โลกร้อนด้วยนะทุกคนก็ติ๊กติ๊กได้เลยครับติ๊กรับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ยอมรับข้อตกลงการนำส่งนะครับแล้วก็กดส่งได้เลยทุกคนปุ๊บ พอส่งเรียบร้อยนะครับเขาก็จะทำการอนุมั ดอ้างสิทธิ์แล้วส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าผ่านก็คือจบนะครับแค่นี้เลยส่วนถ้าไม่ผ่านเพราะว่ามีบางอย่างที่มันคอนฟ lict กันอยู่เช่นข้อมูลไม่ตรงกันในบางส่วนนะฮะเขาอาจจะขอบัตรประจำตัวประชาชนของเราเพิ่มก็ถ่ายรูปเป็นแนวนอนให้เห็นชัดๆอ่ะแล้วก็ส่งอัปโหลดเข้าไปนะครับอันนั้นก็ไม่ยากนะทุกคนส่วนใหญ่ถ้าสมมุติกรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอ่ะไม่ค่อยมีปัญหานะครับยกเว้นกรอกชื่อเป็นชื่อช่องหรือว่ากรอกชื่อเป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย YouTube อาจจะได้คนที่ตรวจภาษีของเราเขาอาจ เอ ไอ ของมันอ่ะ เอ ไอ ของ YouTube นะอาจจะแบบหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเออภาษาไม่ตรงกันนะครับก็ปกติเนี่ยพอติ๊กผ่านมันก็จะจบทันทีนะครับโอเคทุกคนหลังจากนี้ทำอะไรนะครับหลังจากกรอกภาษีเสร็จแล้วนะครับเราก็รอรับเงินนะครับแล้ว AdSense เนี่ยเมื่อครบสิบเหรียญนะครับ AdSense จะส่งพินมาให้เราที่บ้านนะฟังก่อนนะสิบเหรียญเนี่ยไม่ใช่สิบเหรียญใน YouTube นะฟังดีๆนะสิบเหรียญนี้ไม่ใช่สิบเหรียญใน YouTube สิบเหรียญนี้ต้องอยู่ใน AdSense YouTube นะครับจะได้รับการแสดงผลเนี่ยย้อนหลัง ยี่สิบแปด วันใช่ไหมหลังจากนี้คุณรอประมาณ สาม วันมันจะเริ่มเห็นเงินใน YouTube แล้วแต่เงินใน YouTube มันจะเข้า AdSense ทุกๆวันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง โดยประมาณของทุกเดือนและเงินที่เข้าวันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ไม่ใช่เงินทั้งหมดของ YouTube ที่ได้แต่เป็นเงินเฉพาะที่มีรายได้ในเดือนก่อนหน้าเช่นเดือนนี้เดือนมกราหกหกใช่ไหมรายได้ของเดือนธันวาหกห้านะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้าวันที่ สิบเอ็ด สิบสองแต่ว่าวันเอ่อรายได้ใน YouTube วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดมกราจะยังไม่เข้าจะไปเข้าสิบเอ็ดกุมภานะครับอ่ะฟังดีๆนะก็คือรายได้ของเดือนก่อนทั้งหมดนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดเนี่ยจะเข้าวันที่สิบเอ็ดใน AdSense นะครับในเข้าใน AdSense วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองนะและเมื่อ AdSense ครบสิบเหรียญเขาก็จะส่งพินมาให้เรานะที่บ้านที่เรากรอกข้อมูลให้เขาจัดส่งนะฮะไม่ใช่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนแต่เป็นที่อยู่ตามที่อยู่จัดส่งนะ อ่ะพอได้พินเสร็จปุ๊บก็เอาไปกรอกอีกทีหนึ่งนะครับก็จะให้เรายืนยันที่อยู่ว่าเราอยู่ที่ที่ตรงนี้จริงๆหรือไม่ส่วนถ้าสมมุติได้รับพินเออไม่ได้รับพินส่งเขาส่งพินมาให้แล้วทีนี้ผ่านไปนานเหลือเกินสามสัปดาห์ไม่ได้พินให้ไปโสดกดกดนะฮะกดส่งใหม่ได้กดส่งใหม่ได้ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันและเมื่อครบสามครั้งก็ยังไม่ได้พินอีกสามารถใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตนได้ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้สบายใจได้นะทุกคนเพราะบางคนก็ไม่ได้จริงๆแล้วก็ถ้าสมมติรอเกินสามสัปดาห์นี้ผมแนะนำให้กดส่งใหม่นะครับไม่ต้องรอไปถึงเดือนหรือสองเดือนนะเสียเวลานะทุกคนอ่าและคำถามต่อมาจะกรอกเลขที่บัญชีธนาคารได้ตรงไหนนะครับตอนแรกเบื้องต้นนะของผมเลยเนี่ยปุ่มมันยังไม่ขึ้นครับแต่เมื่อไหร่ที่ใน AdSense ใกล้ครบครบหนึ่งร้อยเหรียญแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีปุ่มขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องห่วงเฮ้ยสมมุติโอนมาเกินเอ่อเข้า AdSense สองร้อยเหรียญแล้วโอ้ยปุ่มยังไม่มาทำไงไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามันเข้าวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมเงินจะได้จาก AdSense เข้าบัญชีครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าโดยประมาณนะ ดังนั้นถ้าสมมติที่สิบเอ็ดเงินเข้าแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวปุ่มมันก็ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถไอ้กรอกกรอกบัญชีธนาคารกรอกยังไงนะครับ เดี๋ยวมีคลิปทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปเอ่อคำอธิบายหรือว่าในคอมเมนต์ของคลิปนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันผมทำไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูได้ว่าชื่อธนาคารใส่อะไรยังไงนะครับ โอเคทุกคนก็จบเนื้อหาถ้าเกิดฟังยังไม่เข้าใจก็ลองกลับไปฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลวิธีการกรอกทั้งหมดนะฮะก็ถ้าสมมุติยังฟังแล้วยังงงๆนะค่อยๆย้อนกลับไปฟังอีกทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าสมมุติว่ากรอกแล้วติดปัญหามีอะไรก็สามารถทักทายเข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวผมทิ้งกลุ่ม ไลน์สังคม YouTube เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะฮะก็จอยเข้ามาก็มีเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันเนี่ยพูดคุยกันนะครับมีปัญหาอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากส่วนตัวก็เข้าไปที่เพจ NJ Story ก็ inbox เข้ามาส่วนตัวได้นะครับทุกคนคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้หรือว่าคำถามเล็กๆน้อยๆก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกคน สุดท้ายนี้ขอยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่จะมีรายได้กับจาก YouTube แล้ว สู้กันต่อไปครับทุกคนทำอาชีพเรียกว่าทำอาชีพไหมเรียกว่าคนทำ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับ เราต้องจับมือกันแล้วก็ค่อยๆก้าวไปด้วยกันนะครับ ไม่ท้อนะครับทุกคนสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ครับ